ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระครูพิศิษฎ์ปุญญสาร เจ้าวาดวัดพระพายหลวงเจ้าสำนักปฏิบัติธรรม ประจำจังหวัดสุโขทัยแห่งที่สาม ข้าจะขอเชิญชวนญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายมาร่วมปฏิบัติธรรมกับทางวัด ซึ่งจะจัดขึ้น ในวัน ที่เจ็ดถึงวันที่สิบธันวาคม สามสองคืนสามวันด้วยกันเพราะฉะนั้น ขอให้ญาติโยมทั้งหลายที่ได้รับฟังนี้ ได้เชิญชวนกัน มาร่วมปฏิบัติธรรม กับทางวัด และในการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ทางคณะ กลุ่ม วิปัสสนา รุ่นหก ของ เรียนปริญญาโทของพุทธโคตจะได้มาร่วม การปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญเชิญญาติโยมทั้งหลาย ได้มาร่วมกันตามวันเวลาดังกล่าว เพราะฉะนั้น การปฏิบัติธรรมนั้นคือการปฏิบัติจิตภาวนาทำจิตของตนให้ผ่องใสหมดจด เหมาะกับการที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขเพราะใจเราสงบใจร่มเย็นอยู่อย่างมีสติแล้ว ความสุขก็จะเกิดขึ้นแก่เราเพราะเราได้ฝึกสติดังคำ สอนของพระพุทธองค์ที่ว่าจิตตังทางกังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ขอเจริญพร